สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาชม หินอุกกาบาตหรือ Meteorite นั่นเอง M E T E O R I T E ในกลุ่ม Meteorite Classification จะเป็นกลุ่มที่มีนักสะสมอุกกาบาตจากทั่วโลกมารวมกันอยู่ในกลุ่มนี้นะครับ และนี่คืออุกกาบาตที่มีคราบไหม้สีดำชัดเจน มีริ้วเส้นรีดอากาศเป็นเส้นนะครับ ผิวหินเนี่ยเวลาเขาละลายอ่ะเขาจะอ่อนตัวเหมือนกับน้ำเชื่อมนะครับ หรือว่าน้ำผึ้งพอโดนลมพัดที่ผิวแรงๆเนี่ยเขาจะเป็นคลื่นเป็นเส้นเป็นเส้นชัดเจนนะครับ ของแท้ดูง่าย อุกกาบาตแท้ดูง่ายนะครับ แคปภาพขยายดูเองได้เลยนะครับ แคปภาพได้เลยอ่าดูนะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆ ผิวดำไหม้ชัดเจน ตัวผิวเนี่ยเป็นคลื่นละลายดำไหม้นะครับ เพื่อนๆลองจุดไฟเผาที่โฟมดู มันจะเป็นรูเว้าๆแหว่งๆแบบนั้นเลยนะครับ แล้วก็มีเส้นเส้นเส้นนะครับ มีเส้นอยู่ตามหิน เส้นพวกนี้จะเรียงกันเลยนะครับ เพราะอุกกาบาตเวลาเขาตกลงมาเนี่ย ลมมันจะผ่านหินน่ะในแนวเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นอุกกาบาตแท้ไม่ต้องกลัวครับ ดูง่ายครับ เห็นไหมครับ สีดำนะครับ ชัดเจน ตกกระทบตรงมุมโค้งแล้วไฟอ่ะก็ลุกในชั้นที่สองก็คือตรงกลาง ชั้นแรกนี่คือมันตกกระทบด้านล่างเห็นไหมล่างสุด แล้วพอมันเสียดสีเสร็จเปลวไฟมันจะลุกออกมาชั้นที่สองมันเลยเป็นสีดำตรงกลาง มันเหมือนกับแก๊สอะแก๊สมันจะเป็นสีฟ้าก่อน แล้วปลายมันจะแดงๆ ไอ้ตรงแดงๆนี่จะร้อนนะครับ สีฟ้าจะไม่ค่อยร้อน อุณหภูมิแค่ หกสิบถึงเจ็ดสิบ องศา แต่ถ้าสีแดงนี่ร้อยองศาร้อนมากนะครับ ทีนี้ผมจะให้เพื่อนๆมาดูตรงนี้ดำชัด เห็นชัดเลยนะครับ ว่าอุกกาบาตแน่นอน แคปภาพขยายดูเองได้เลยครับ อ่า เห็นชัดนะ แคปภาพได้เลย แคปภาพได้เลย อ่า ให้ให้ดูใกล้อีกนิดนึง อ่า เห็นไหมครับ ผิวดำไม่ชัดเจนนะครับ อ่า ทีนี้ให้ดูใกล้ๆ เพื่อนๆก็แคปภาพขยายดูเองได้เลยนะครับ เนี่ยมันดำไหม้เลยนะครับ ผิวก็มีหยดลงมาเป็นคลื่นนะครับ เป็นหยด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 นะตรงกลางเห็นไหม เป็นหยดเป็นหยดเป็นหยด อ่า มาดูตรงนี้ครับ โอ้โห เป็นเส้นชัดเจนเลยนะครับ เส้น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 ซ้อนกัน แคปภาพขยายครับ แคปภาพได้เลย โอเคนะ อ่ะ ชัดไหมเส้น อ่ะชัดไหมเส้น อยากดูนานก็เอาไปขยายดูเองนะครับแคปภาพไปขยายดูเอง อ่ะอันนี้ภาพสุดท้ายละแคปภาพขยายดูเองได้เลยนะครับ อ้าวเต็มที่เลย โอ้โหด้านซ้ายนี่ชี้ลงพื้นโลกดำไหม้เลยนะครับ โอ้ด้านขวาชี้ขึ้นท้องฟ้าผิวก็จะเป็นน้ำตาลไม่ไหม้อยู่แต่ยังไม่ไหม้สนิทเท่าไหร่นะครับ โอเคขอบคุณครับสวัสดีครับผมแล้วพบกันใหม่นะครับเพื่อนๆ